สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง TANCASTER 4 นะครับผมนะ ตอนนี้เราก็อยู่ในแอป Spin EP 3 แล้วนะครับผมนะ EP นี้คือ EP ของการ spin รวมเหล่าเกมต่างๆ ที่ผมจะ cast ให้นะครับผม แต่เราต้อง spin ว่าคราวเนี้ยเราจะได้อะไร เราจะได้เล่นเกมอะไร เริ่มเลย ตอนนี้เราจะมาลุ้นกันดีกว่า ว่าเราจะได้เล่นเกมอะไรนะครับ Cast Game Into the Dead เกมนี้ผมจะอธิบายให้ฟังก่อนเกมนี้ Into the Dead นะครับผมนะ เป็นเกมที่เราต้องวิ่งผ่าซอมบี้แล้วเราก็จะแบบต้องถือปืนแล้วก็ยิงปังปังปังโอเคอะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยนะครับผมอ้าวแล้วครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Into the Dead แล้วนะครับ ผมก็จะโชว์เล่นให้ดูเอามาละเราจะเอาโหมดอะไรดี ซึ่งผมจะขอสุ่มแล้วกันจำจี้มะเขือเปาะแปะแล้วกันจำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นพายเรือเปาะแปะอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่านั่น เอาแค่นั้นผมว่าโหมดนี้แล้วกัน อะไรนะโหมดนี่แล้วกันแถมลูกซองมาให้เรายิงด้วยเดี๋ยวครับผมเอาละผมโชว์เล่นให้ดูเลย จัดไปเอาอะไรไปดีเอาอะไรไปดีนี่ไหม100เลยดีกว่าเอาถังน้ำมันไปจะได้ยิงแม่นๆ ammo boost โอเค ammo boost ครับจะได้ boost แบบเร็วขึ้นโอ้โหเพิ่มกระสุนให้เราไงโอเคเริ่มเลยตอนนี้เราก็เริ่มแล้วครับผมจะเล่นแค่ตาเดียวนะครับผมนะ มาแล้วนะครับเริ่มเลยโอเคผมจับกล้องแบบเอียงนะครับผมนะซึ่งผมก็ต้องจับกล้องเนี้ยยิงไปหนึ่งนัดไปซิตายไปเดี๋ยวผมจะปุ้งอย่าให้ทำให้รู้มาขวางหน้าฉันก็ต้องไปอยู่ข้างหลังไปผมจะแบบยิงแบบว่าแม่นอะลูกซองเนี้ยยิงนัดเดียวก็แตกแล้วอะไรกันแล้วอย่าดื้ออย่าดื้อให้มากซอมบี้อย่าดื้อให้มากชอบเดินขวางทางไอ้พวกเนี้ย
เร็วเดี๋ยวจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแทน
ได้ละโอเคได้ปืนลูกโม่นะครับเราได้ปืนลูกโม่มาแล้วปังปังเห็นไหมตายตายตายกันหมดปังตายใช่ไหมล่ะโอ้โหไอ้เจ้าพวกนี้เนาะมันก็มากันเยอะจริงๆโอ้ยเกือบโดนเมื่อกี้เราเกือบโดนแล้วเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหเราต้องทิ้งปืนนั้นไปก่อนปืนนั้นใช้ไม่ได้ละเดี๋ยวกระสุนหมดได้ไงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บผมจะต้องเดินตัวเปล่าไปก่อนอย่าให้เจออะไรนะไอ้ทุ่งข้าวโพดอะไอ้ที่ทุ่งข้าวโพดนั่นแหละอย่าให้เจอเจอละเจอปืนละแป๊บแป๊บแป๊บเก็บก่อนได้มาแล้วได้ซองได้ซองมาดิงไปดิตายไป ได้สองเหี่ยวนะครับ ตายกันให้หมดไอ้พวกซอมบี้เนี่ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ยซอมบี้เนี่ย ขอลูกซองต่อได้ไหม ได้ลูกโม่นะครับ ผมแนะนำว่าให้ยิงตรง ถังน้ำมันก่อน ผมจะยิงไอ้พวกถังน้ำมันเยอะนะครับปืนลูกโม่ไม่จำเป็นต้องยิงไอ้พวกซอมบี้หรอกเพราะว่ามันทำให้เราแบบ
เนี่ยรู้ไหม แถวนั้นอะ ตัวดำๆเต็มเลย
โอ้ซอมบี้มากันเยอะขึ้นแล้ว
ของหนูก็เริ่มไหม้แล้วเนี่ย
โอ้ตายแล้วนะครับ โอ้ โอ้โหมันมากันเยอะขึ้นเลยอะ
ใช่ใช่
ตายเลย โอ้ไม่มีพลังชุบชีวิตด้วยนะครับผมโอเคขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะ แล้วการจบคลิปเพียงเท่านี้เราก็บอกว่าอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมท่านผู้ชม เราแพ้นะครับ แพ้ผมไม่บรรลุสถิติใหม่ของผมนะครับผม Into the Dead เนี่ยผมอาจจะสร้าง EP หน้านะครับ แต่ไม่รู้จะได้สร้างหรือเปล่า โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์แชร์ and Subscribe เพื่อให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม